ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตากจัดพิธีปิดโครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดระบบสมัครใจ ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการเตรียมความพร้อมก่อนกลับสู่สังคมในรุ่นที่ 3 ค่ะ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตากจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูโครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดในระบบสมัครใจ ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการเตรียมพร้อมก่อนกลับสู่สังคมรุ่นที่ 3 ณ สำนักสงฆ์ธุดงคสถานอยู่สุขเจริญตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองตาก โดยมีนายวรานนท์ยิ้มมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานร่วมด้วยปลัดจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนหน่วยงานซึ่งมีผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูทั้งหมด 72 คน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตากได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดด้านการบำบัดรักษาเพื่อให้ผู้ผ่านการบำบัดสามารถกลับมาดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข และไม่หวนกลับไปใช้ยาเสพติดซ้ำอีก โดยมีกิจกรรมตามมาตรฐานศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับกลุ่มผู้เสพยาเสพติดของกระทรวงสาธารณสุขเช่น การทบทวนจิต การรู้ตนพ้นทุกข์ การเสริมสร้างแรงจูงใจ การทำหน้าที่ครอบครัว การจัดการตัวกระตุ้น การสร้างชีวิตใหม่ การมองโลกในแง่ดีเป็นต้น จากการประเมินผู้เข้าร่วมโครงการตลอดระยะเวลา 12 วันพบว่าทุกคนมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง และในจำนวนนี้มีผู้สมัครใจเลิกบุหรี่อีกจำนวน 15 คน ทั้งนี้คาดว่าผู้เข้าร่วมโครงการจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากสถานบำบัดฟื้นฟูแห่งนี้นำไปใช้ในการดำรงชีวิตและสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนดีของสังคมและชุมชนต่อไป